Trying to hold my feeling, I don't know what's right. Wanna find the best way, I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. I think we're made of something.
โอเค สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะผม ตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำคาโกนอสไมล์กันแล้วนะฮะ และนี่ก็คือโปเกมอน Brick Bronze part ที่ 17 แล้วนั่นเอง ก่อนอื่นเราก็ไม่ต้องไปพูดอะไรมากนะฮะ เพราะว่าโปเกมอนที่เราจะเอาไปผจญภัยวันนี้นะครับ ก็เหมือนเคยครับจาก part ที่แล้วฮะเซตเดียวเลย เพิ่มเติมคือผมยังไม่ได้เอาไปรักษาครับ เห็นไหมฮะเลือดแต่ละตัวนี่ก็คือกระอักกระอ่วมมากฮะ โดยไอ้นินจาของผมแล้วก็ดิฟฟูนี่ครับค่อนข้างที่จะบาดเจ็บอย่างรุนแรงเลยทีเดียวครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปในถ้ำนะฮะผมขอคุยกับนักสำรวจก่อนแล้วกัน ระวังตัวเองด้วยล่ะ และอย่าไปหลงทางในเมืองแห่งนี้นะ โอ้โห อุโมงค์ที่นี่มันเป็นทางผ่านของหุบเขาคาโกนอส โอเคครับผมก็รู้สึกว่าเราต้องผ่านไอ้ทางตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จะผ่านไอ้ภูเขาคาโกนอสนั่นเองครับผม ไปลุยกันเลยดีกว่า แล้วมันจะมีโปเกมอนไหมในถ้ำแห่งนี้นะฮะ แล้วตรงนี้มีทางด้วยครับผม เอ้า ทางตันซะงั้น โอ้มีทางตันด้วยว่ะ ต้องเดินให้ดีนะครับ ระวังอย่าไปหลงนะครับผม แล้วโอ้โห นี่ก็ทางตันครับ จะไปยังไงอะ เราจะไปยังไงตรงนี้ก็ตัน ตรงนั้นก็ตัน เอ้า อ๋อ ตรงนี้ครับ มีทางขึ้นไปนั่นเองครับผม ค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆครับ นั่นไงฮะ เจอโปเกมอนแล้วครับผม ชิโอดุย เป็นโปเกมอนธาตุหินแน่นอนครับผม ซึ่งภายในถ้ำเหล่านี้ผมก็คิดว่าโปเกมอนทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นธาตุหินแน่นอนครับผม ธาตุหินหรือธาตุล็อกนั่นเอง โอเค โจเมนใช้ธาตุสวิป ไม่ตาย เกือบตายแต่ก็ไม่ตาย <laughs> โอเค เราจะใช้ธาตุสวิปเป็นการปิดฉากฮะ โจเมนใช้ธาตุสวิปปิดฉาก เรียบร้อย ผมคิดว่าเนี่ย ถ้าเกิดผมเอาโปเกมอนธาตุน้ำมาต่อสู้กับพวกโปเกมอนธาตุหินในถ้ำแห่งนี้นะครับ มันก็ น่าจะได้เปรียบนะฮะ แต่ว่าโปเกมอนธาตุน้ำของเรานะครับ ไอ เคโลงาชิระนะฮะ ซึ่งมันก็เลเวลต่ำด้วยครับ มันจะเสียเวลาฮะ ผมก็คิดว่าใช้โปเกมอนธาตุไฟแหละโจมตีเลยดีกว่า เน้นเลเวลครับผม เน้นเลเวลแล้วก็น่าจะแข็งแกร่งพอสมควร และตรงนี้มันมีหินอะไรด้วย อันนี้เป็นผู้ท้าชิงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ครับ มันดูเหมือนจะแตกหัก และโปเกมอนสามารถจะทำลายมันได้ แต่ผมยังทำลายไม่ได้นะฮะ ผมคิดว่าไอหินก้อนนี้เนี่ยมันต้องเป็น skill พิเศษเหมือนคัตนะฮะที่เราผ่านมาครับ ต้องใช้ท่าพิเศษในการทำลายมันฮะ แต่ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่มีครับ ก็คงต้องขอผ่านไปแล้วกัน แล้วเขามายืนอะไรอยู่ตรงนี้ฮะ หินก้อนนี้เนี่ยมันบล็อกทางที่จะไปยัง Route 11 แล้วฉันจะทำอะไรดีล่ะในตอนนี้ ก็เหมือนว่าเขาก็จะไป Route 11เหมือนกันฮะแต่ก็โดนหินขวางทางก็เลยไปไม่ได้ครับผม เราก็ไปไม่ได้เหมือนกันฮะงั้นเราต้องสำรวจถ้ำกันก่อนดีกว่า ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วตรงนี้รู้สึกว่าข้างบนจะมีสะพานด้วยฮะ สะพานหินที่ค่อยข้ามไปเอ้าเจอโปเกมอนอะไรวะเนี่ยไอโปเกมอนตัวนี้มันเป็นโปเกมอนธาตุหินหรือเปล่า เราจะใช้ท่าไฟโจมตีฮะเพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับ ป้าบลาวาปั๊มเข้าไปหนึ่งทีตายเลยฮะก็คงจะเป็นโปเกมอนธาตุหินนะครับถ้าเกิดเป็นโปเกมอนที่แพ้ทางกันเนี่ยมันจะเกิดอาการ super effect นะครับผมหรือแพ้ทางหรือแพ้ธาตุกันนั่นเอง ตรงนี้ก็มีทางไปด้วยฮะข้างหลังก็มีทางครับไปซ้ายหรือขวาดี คติผมถือว่า ขวาร้ายซ้ายดีฮะเราไปทางซ้ายกันก่อนดีกว่า วิ่งนะครับวิ่งในถ้ำโอ้โหทางมันเยอะมากเลยว่ะ จะหลงไหมเนี่ย เจอโปเกมอนอีกแล้วเดี๋ยวผมก็ใส่ repel ยัดเลยนี่ ผมจะขอ run แล้วกันนะผมจะขอไม่สู้แล้วกันนะผม มันเสียเวลาฮะ ไปต่ออุ้ยเจออีกแล้วอะไรวะเนี่ยดีที่สุดฮะคือการหนีครับ ประหยัดเวลาฮะ โปเกมอนของผมตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมสู้นะครับเพราะว่าอะไรฮะอุ้ยโจเจอเทรนเนอร์ เพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะผมคิดว่าสู้กับโปเกมอนในตอนนี้เราค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะนะฮะเพราะเราต้องรีบไปยัง เมืองอาเชียนซิตี้นะครับเพื่อนๆของเรารออยู่ฮะมาเสียเวลากับการต่อสู้กับพวกโปเกมอนป่าไม่ได้ต้องรีบไป แต่โปเกมอนมันอะไรเนี่ยล็อกเจอร์โรล่าครับผม เห็นหน้าตาก็บ่งบอกได้เลยครับว่าต้องเป็นธาตุหินแน่นอนฮะเจ้าเม่นใช้ท่าลาวาปั๊มนั่นแหละ ทีเดียวตายเอาไม่ตายอีกโอเคเราจะใช้ท่า Swift เป็นการปิดฉากนะครับผมเจ้าเม่นใช้ท่า Swift นั่นแหละทีเดียวตาย ฟับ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 ตัวที่2ของเขานะครับโอ้เป็นไอตัวที่เพิ่งหนีมาด้วย อุตส่าห์ไม่สู้กับโปเกมอนป่านะครับผมไอที่หน้าตาคล้ายๆไอตัวแบบนี้เลยดันมาเจอคนที่มีไอตัวนี้เหมือนกันอีก เราใช้ท่าลาวาปั๊มโจมตีครับมันจะตายอยู่แล้วอะแต่มันก็ไม่ตายอะอะไรวะงั้นเราก็จะใช้ท่า Swift อีกทีนึงนะครับเป็นการปิดฉากครับผมนี่แน่ เขาเรียกว่าต่อเนื่องต่อเนื่องโจมตีต่อเนื่องตัวสุดท้ายนะครับผมอุ้ยวูแบดว่านี่ก็ค้างคาวฮะค้างคาวหน้าตาเหมือนหมูเลยครับผมคิดว่ามันน่าจะแพ้ลาวาปั๊มนะครับแพ้พวกไฟนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นหินโดยธรรมชาตินะไม่ใช่โปเกมอนหินโดยธรรมชาติแต่กำเนิดก็ซึ่งน่าจะโดนท่าไฟแบบรุนแรงอยู่นะครับผมฉันอาจจะแพ้ในตอนนี้แต่ฉันจะกลับมาเอาคืนอย่างแน่นอน ช่างเขาฮะเราไม่ได้สนใจครับไป ตรงนั้นก็รู้สึกจะมีไอเทมให้เก็บนะครับผมมันเป็นไอเทมอะไรเอ่ย ตือดึงตือดึง ฟาวดีไว้นะครับผมไอเทมคืนชีพนะฮะอยู่ในกระเป๋า ตรงนี้ก็เป็นทางตันนะฮะขวาร้ายซ้ายดีของเรา วิ่งแล้วครับผม เจออีกแล้วฮะ อีวากว่ะเฮ้ยในถ้ำแห่งนี้มันมีอีวากด้วย ชื่อญี่ปุ่นมันชื่ออีวากนะฮะแต่ชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าโอนินะฮะจะจับดีไหม ไม่จับแล้วกัน ตอนนี้โปเกมอนผมก็ยังไม่อยากได้เท่าไหร่นะฮะ จะปล่อยให้ผ่านไป วิ่งไปต่อครับผม คุณผู้ชมก็ดูโปเกมอนนะฮะเผื่ออยากได้ตัวไหนก็วิ่งเข้ามาครับแต่เจอไอ้ตัวนี้เป็นสัดส่วนใหญ่มากกว่าฮะ จีโอดุยนะครับผมมันโผล่มาแบบน่ารำคาญมากฮะอ๋อแต่ร่างสามมันเก่งนะทำไปเล่นไปไอ้ตัวเนี้ย เราก็ต้องมาทางขวานะครับโอ้ แล้วตรงนี้ก็มีทางลงไปข้างล่างด้วยฮะหรือว่าเป็นทางที่เราผ่านมาวะ ไม่น่าใช่ทางที่เราผ่านมาน่าจะเป็นตรงนู้นนะฮะไปทางไหนดี งั้นผมเลือกไปทางนี้ก่อนแล้วกันเอานี่มันทางเดิมนี่หว่าผมเริ่มจะหมดความอดทนแล้วนะฮะคุณผู้ชม ผมจะใส่ Extra Repel นะครับ มีกี่อันเนี่ยมี Max Repel แล้วก็ Super Repel เอาใส่ธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับผม ไอเทมชิ้นนี้นะครับจะทำให้เราไม่เจอโปเกมอนในระยะ209นะฮะ อันนี้เป็นทางเดิมที่เราผ่านมาใช่ปะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางใหม่นะฮะ มาเราสำรวจทีละทางครับผม เฮ้ยมีทางไปว่ะซ้ายเป็นทางตันโอ้โหเจอเทรนเนอร์ อันนี้มันโคตรเซอร์ไพรส์เขาบอกไว้ว่าพื้นที่บริเวณนี้ถูกขุดมาเป็นเวลายาวนานแล้วโดยคนงานเหมืองแร่และพวกเขาทิ้งร่องรอยไว้ที่นี่เพื่อจะปรับภูเขาภายในด้านในมันทำให้ความท้าทายที่จะพิชิตภูเขาแห่งนี้น้อยลงอ๋อก็คือเขาอยากจะมาพิชิตภูเขาแห่งนี้นะครับแต่ก็โดนคนงานเหมืองแร่นะฮะขุดให้มันเดินทางสะดวกสบายขึ้นแล้วมาบอกผมทำไมเนี่ยผมไม่ได้อยากรู้อุ้ยมีอีวักด้วย ออกมาเลยเจ้าเม่นเจ้าเม่นใช้ท่าละวะปั๊ม เป็นนักเดินทางฮะ อยากจะพิชิตยอดเขาแล้วทำไมต้องเอาเรามาดูเอลด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับตัวที่2ของเขาก็คืออีวักอีกแล้วฮะ ตามนั้นครับท่านผู้ชม มันมีอีวักถึง2ตัวเลยทีเดียว ลาวาปั๊มทีเดียวตายฮะอ่อนแอทั้งคู่ครับผมตัวสุดท้าย มันเป็นไอตัวนี้แล้ว Geo ดุยผมเกลียดหน้ามันมากเลยอะใช้ท่า Flamethrower แล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะถึกนะฮะโจมตีทีเดียวเหมือนจะไม่ค่อยตายครับผมตายไหมอ่ะ Flamethrower ทีเดียวตายครับ แรงมากครับท่านี้ เป็นท่าที่แรงที่สุดของไอเมนแล้วครับผมเอาท่าที่แรงที่สุดนะครับโจมตีไป ทำให้ท่ามันน้อยลงแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพื่อแลกกับทีเดียวตายฮะ one shot one kill เหมือนจะมีทางไปต่อด้วยครับ ตรงนั้นเป็นสะพานฮะ อันนี้น่าจะเป็นทางที่ถูกต้องนะครับในการเดินทางไปข้างหน้าฮะ อุ้ยขึ้นไปชั้น3แล้ว โอ้จะถึงแล้วจะถึงยอดเขาแล้วว่ะ จะถึงยอดเขาแล้วครับผมเฮ้ยตรงนั้นเป็นทางออกเหรอ จะบอกนะแค่นั้นก็ออกแล้วอะ มันจะออกง่ายไปไหมอะ งั้นเราก็ออกเลยดีกว่าไหม ถ้าเกิดมันออกง่ายขนาดนี้ คาโกนอสคริฟ ก็หน้าผาคาโกนอสนั่นเองครับผม มีอะไรบ้างฮะตรงนี้มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับอย่ารอช้าครับไปรักษากันก่อนเลย โปเกมอนจะตายนะฮะแล้วก็ท่าจะหมดแล้วด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะฮะคุณต้องการทำการรักษาไหม อย่ารอช้าครับรักษาเลยฮะ เรียบร้อยครับผม แล้วหวังว่าจะได้เจอกันใหม่นะ เจอกันประจำอยู่แล้วครับผม เจอกันเมื่อผมต้องการรักษาโปเกมอนนะฮะหรือว่าเจอกันเมื่อโลกต้องการนั่นเอง ตรงนี้เป็นหน้าผาตกไปได้ไหมเนี่ยตกไปนี่น่าจะไม่รอดนะครับน่าจะซิ่งไงแก่ มีหญ้าด้วยฮะอย่าเพิ่งเจอโปเกมอนนะโอ้ยเจออีกโอ้โหเจอตรงขอบหญ้า เฮ้ยสกินโดน่ารักว่ะ ไม่จับฮะเหมือนเดิมครับไม่ยุ่งครับเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวฮะปล่อยมันไป โอ้เทรนเนอร์แน่นอน ไม่น่ารอดฮะไปอยากสู้ก็สู้ โบกไม้โบกมือ come on come on man หน้าผาที่นี่มันน่ากลัวสำหรับคนส่วนใหญ่โปเกมอนนกของฉันเนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ๆพวกมันเอาละฉันจะให้คุณดูโปเกมอนนกของฉันไม่ได้อยากดู ไม่อยากดู Bird Keeper ฮะสเปียโร ร่างแรกเจอกับเจ้าเม่นนะครับผม จะเอาอะไรมาสู้กับธาตุไฟวันเนี้ย เจ้าเม่นใช้ท่าลาวาปั๊มโจมตี พรึบ ทีเดียวตายฮะก็พอออกจากหุบเขาคาโกนอสมานะครับมันก็น่าจะเป็นพวกโปเกมอนพืชมากกว่านะครับตัวสุดท้ายนะครับผมเฮ้ยพีเจียนว่ะ โอ้โปเกมอนพืชนะฮะนี่ก็น่าจะเป็นร่างสองของป๊อปโปหรือเปล่าป๊อปโปพีเจียนพีจอสนะฮะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ใช้ท่าลาวาปั๊มนะฮะ ปิดฉากไปฮะน่าจะทีเดียวตายครับผมฉันกลัวสูญเสียการต่อสู้มากกว่าความสูงซะอีก แพ้เราเป็นเรื่องปกตินะฮะก็อย่าไปกลัวอะไรมันมากครับผม ก็ผมอยากจะบอกนะครับว่า โปเกมอนบางตัวนะฮะที่ผมได้จับมานะครับไม่ว่าจะเป็น คิโลมัตสึนะครับที่จากร่างแรกตอนนี้มันก็เป็นคิโลงาชิระแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็หรือว่าสึทาจะนะฮะ ซึ่งมันก็จะเป็นพวกโปเกมอน starter หรือโปเกมอนเริ่มแรกนะครับผมก็ไม่ได้จับมานะฮะผมก็ไปซื้อมานะผม จริงๆเนี่ยผมเนี่ยอ่านคอมเมนต์เกือบทุกคนนะที่มาดูโปเกมอน Brick Bronze ของผมนะครับ ก็เห็นหลายๆคนถามมาว่าตัวนี้ไปเอามาจากไหนตัวนี้เอามาจากไหนโปเกมอนบางตัวเนี่ยผมก็ไปซื้อมานะครับผมซื้อมาจากตอนเริ่มแรกเลยฮะที่เขาให้คุณผู้ชมเลือกอะ โอเคเราไปกันต่อดีกว่า ผมแค่อยากจะบอกว่าผมเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์เลยทีเดียวและผมเนี่ยก็พร้อมจะตอบทุกคำถามนะฮะที่ผมรู้นะฮะและคำถามไหนเนี่ยที่ผมรู้เนี่ยผมจะรีบคอมเมนต์ตอบเลยทีเดียวนะครับผมคุณจะสามารถต่อสู้กับฉันได้ไหมก่อนที่คุณจะไปข้างหน้า ได้แน่นอนครับผม ไหนๆก็โดนท้ามาขนาดนี้นะฮะหนีก็ไม่ได้ครับมันก็ต้องสู้อย่างเดียวอยู่แล้วปะวะเฮ้ยน่ารักว่า ฟัวเลสโอ้โหโปเกมอนน่ารักมากเหมือนกระรอก กระรอกกระรอกกระรอกจงเหม็นเชท่านรกแตกบึม มันน่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรที่มันเท่ๆกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ยตัวที่2นะฮะอุ้ยอันนี้น่าเป็นร่าง2ไอตัวที่เราเจอตอนแรกนะผมโกโก้นะฮะ งั้นเราก็ใช้เหมือนเดิมฮะ Flamethrower จริงๆผมอยากให้ไอท่า Inferno เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์เท่ๆอย่างไอท่า Flamethrower นี่มากเลยนะ ทีเดียวตายฮะท่าไฟในโจมตีโปเกมอนพวกพืชพวกอะไรนี่ dead แน่นอนไม่ต้องไปกังวลเลยฮะ ไอ้ลิงว่าไอ้ป๋อมไอ้ป๋อมเฮ้ยน่ารักดีว่ะชื่อไอ้ป๋อมไอ้ป๋อม ใช้ Flamethrower เหมือนเดิมฮะ อ่ะดูครับตายแน่นอนฮะ พรึบพรึบพรึบนั่นไงและตัวสุดท้ายของเขานะครับเป็นไอ้แกะนะครับ ฟลัฟฟี่นะฮะ ก็ใช้ท่าอะไรดีก็ Flamethrower ฮะคิดไม่ออกก็โยน Flamethrower ไปฮะ มันสวยดีนะครับ มันไม่มีอะไรมากฮะท่ามันดูแบบมีเอฟเฟกต์อลังการสุดแล้วเยี่ยมยอดมากมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นและนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดนะเป็นคนที่อดทนพยายามได้ดีครับผม ไปกันต่อเลยครับ โอ้โหข้างล่างก็น่าจะเป็นเทรนเนอร์ฮะมีมายืนรอด้วย ลงไปได้ไหมรู้สึกว่าเอ้ยลงเอ้ยลงได้แล้วจะขึ้นไปได้ไหมนะเฮ้ย สวยละเอาไงดีวะ ลงได้เหรอ ลงได้ขึ้นได้ไหมเนี่ยอ๋อมีทางขึ้นอยู่ตรงนั้นครับแต่ก็ต้อง ไปสู้กับคนข้างหน้าครับผมไม่อยากไปสู้เลยไอ้นี่ก็น่าจะเป็นเทรนเนอร์นะฮะ เฮ้ยไอ้ตรงนั้นมีโปเกมอนด้วยว่ะเฮ้ยโปเกมอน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 อะไรอ่ะเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันลืมชื่อเดี๋ยวผมขอคิดก่อนทำเสียงซะตื่นเต้นเลยลืมชื่อเอ้ยจำได้แล้วมันคือ shaymin นั่นเองฮะ อย่าไปรอช้าสู้เลยฮะเอ้ยลืม save ด้วย โอ้ยตายแล้วครับผมลืม save ฮะเลเวล30นะฮะ shaymin เฮ้ย โจมตีตัวเองไปฮะ เพราะว่าติดสถานะมึนงงนะครับ ถ้าเกิดผมใช้ท่า Swift เนี่ยมันจะรอดปะวะนี่คือท่าที่เบาที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็เป็นท่าโจมตีกายภาพด้วย เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีเอาท่า Swift โจมตีไปแล้วกันนะฮะไม่ได้ save ด้วยครับผม โอ้ยไม่ตายฮะเฮ้ยแต่มันติดสถานะมึนงงนี่ดีกว่ามันจะโจมตีตัวเองตายเอ้ยจะตายแล้ววะเดี๋ยว ถ้าเกิดมันตายขึ้นไปนี่งานเข้าเลยนะ เดี๋ยวผมจะจับเลยแล้วกันตอนนี้มันติดสถานะมึนงงนี่ผมคิดว่าเราน่าจะ จับได้ฮะไม่ยากเย็นนะครับผม ใช้ Great Ball หรือ Ultra Ball แล้วกัน Ultra Ball นี่ก็มีโอกาสสำเร็จมากกว่างั้นเราก็ใช้ Ultra Ball แล้วกันแล้วซึ่งมีอยู่1ลูกด้วย น่าจะได้อะ1 2ลุ้นกันอีกครั้งนึง3ปิ๊งปิ๊งปิ๊งนั่นแหละ ก็อตช่าได้ shaymin มาแล้วครับผมไม่เปลี่ยนชื่อด้วยฮะหลังจากสู้เสร็จนะครับดิฟฟูของผมก็พัฒนาร่างแล้วฮะ มันจะหน้าตาเป็นยังไงว่าร่าง2อ๋อรู้สึกว่าจะมีแขนเยอะขึ้นนะฮะจากที่เราเห็นเงาๆครับผมต้องมาดูกันฮะว่าหน้าตามันจะเท่หรือเปล่า โอ้โห ก็เท่เท่แล้วกัน ปิดปากเป็นกากบาทด้วยฮะ ก็โอเคนะผม ตอนนี้ shaymin ก็สามารถจับได้นะฮะ ก็สามารถปรากฏตามป่าได้แล้วนั่นเองครับผม ไปกันต่อดีกว่า ตรงนี้มี shaymin ให้จับด้วยว่ะ คนบางคนมาถึงตรงนี้อาจจะไม่เจอ shaymin นะครับ เพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยผมได้ไปรวบรวมดอกไม้นะฮะ ที่ชื่อว่า กาดิเซียนหรือเปล่า ไอเทมชิ้นนี้เลยครับผม กาซิเดียนะฮะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสพบเจอกับ shaymin นะฮะ ถ้าเกิดคนมาดู part นี้แล้วสงสัยว่าทำไมตัวเองมาไม่เจอก็ไปดู part ที่แล้วได้นะครับ ไปกันต่อเลย go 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 จริงๆเนี่ยผมก็อยากจะขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ที่แบบบางคำถามเนี่ยผมตอบไม่ได้แล้วน้องตอบแทนใต้คอมเมนต์เนี่ยก็ขอบคุณมากนะฮะ ผมเนี่ยซึ้งจนน้ำตาจะไหลเลยทีเดียว หลังจากที่ฉันเนี่ยได้อยู่ในถ้ำที่มืดมาอย่างยาวนาน และนี่มันก็ได้เป็นเวลาที่ฉันจะออกมาข้างนอกแล้ว และไวๆนี้แหละ คุณจะต้องกลับเข้าไปในถ้ำนั้นอีกครั้งหนึ่งฉันยังไม่พร้อมที่จะกลับเข้าไปในถ้ำนั้น และตอนนี้มันก็น่าจะเหมาะกับเวลาในการต่อสู้แล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นนักปีนเขานะฮะ เจอไอ้ตัวนี้ครับ ออกมาจากถ้ำนี่ผมก็นะ ออกมาจากถ้ำก็ต้องมาเจอไอ้ตัวนี้อีกหรือไง อ่ะ เราใช้ท่าลาวาปั๊มฮะ มันไม่ตายหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นโปเกมอนที่ถึกมากครับ เห็นไหมฮะว่ามันจะเลือดเหลือนิดเดียว ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโคตรเซ็งเลย โดน Rock Blast ไป 3 ที แล้วก็ติด super effect ด้วย ก็ใช้ท่า Swift มาเป็นการปิดฉากนะฮะ เฮ้ย โกเลมว่ะ เฮ้ย โปเกมอนเต่า โปเกมอนเต่าธาตุหิน เอา Flamethrower โจมตีไปเลยฮะ จงเป็นใช้ท่า Flamethrower ไม่ตาย เบื่อมากเลยโปเกมอนธาตุหินเนี่ยมันแบบ จะเรียกว่าแพ้ทางไหมก็น่าจะกึ่งกึ่งแพ้ทางนะฮะ แต่เกิดเป็นธาตุน้ำนี่คือแพ้ทางแน่นอนนะผม แต่เราก็สู้ยากนะ ถ้าเกิดเจอพวกโปเกมอนธาตุหินนี่ เพราะว่าท่ามันก็โจมตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ สู้เสร็จแล้วฮะ ก็มืดแล้วครับผม ท้องฟ้ายามค่ำคืนบนหน้าผาที่นี่ก็โอเคฮะ สวยงามดีครับ กลับไปรักษาดีไหมไม่เอาดีกว่า เดินไปข้างหน้าเลยดีกว่าฮะ โปเกมอนเรายังเหลือเลือดอีกเยอะครับ เจอโปเกมอนอีกแล้วว่ะอุ้ยร่างสองว่ะ พีเจียน พีเจียน ไม่จับ ไม่จับ เปลือง Monster Ball เอาไว้จับโปเกมอนหายากดีกว่า ก็ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นทางเข้าไปข้างในถ้ำอีกรอบนึงหรือเปล่า แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นนะครับผมยังไม่ได้สู้กับเขาเลย เอาไว้ที่หลังแล้วกัน มันมืดแล้วฮะ เห็นไหมครับ ท้องฟ้ามันมืดแล้วฮะ ต้องรีบเข้าไปครับ เข้าไปในถ้ำฮะ เพื่อหาที่ปลอดภัยนะฮะ หรือเจออันตรายก็ไม่รู้ คาโกนอสไมล์เข้ามาในถ้ำอีกรอบหนึ่งครับผม มีทางออกไว้สำหรับไปชมหน้าผาด้วยฮะ แล้วก็ต้องกลับเข้ามาในถ้ำอยู่ดี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะ โอ้ทางตันครับ ต้องไปสู้กับไอ้นักคาราเต้อีกหรือไง เอ้ย ไปก็ไปวะ วิ่งเข้ามาเลยฉันฝึกโปเกมอนธาตุหินของฉัน โดยให้มันต่อยกับก้อนหินในถ้ำแห่งนี้บางครั้งฉันก็จะให้มันสู้กับโปเกมอนจีโอดุยด้วยและฉันขอบอกคุณไว้ว่า มันจะทำให้คุณบาดเจ็บนะ ไหนไหนฝึกมาอย่างดีหรือไงขอดูหน่อยฮะเป็นโปเกมอนตัวอะไรนั่นไง จีโอดุย ตามมาหลอกหลอนมากมันต้องมีกันทุกคนเลยหรือไงวะไอโปเกมอนเทรนเนอร์ที่นี่งั้นเราก็จะใช้ท่า Flamethrower ฮะรู้สึกว่า Flamethrower จะโจมตีทีเดียวตายนะครับ แล้วก็มาดูตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ และตัวสุดท้ายเขาก็เป็นไอลิงนะฮะลิงไฟนะฮะก็ใช้ท่า Flamethrower โจมตีไปเลยครับผม ทีเดียวตายแน่นอนฮะท่านี้มันรุนแรงครับ ไฟเผานี่แบบเผาไหม้เอื้อลิงน้อยๆก็จะต้านทานพลังไฟได้อย่างไรบาดแผลสำหรับการพ่ายแพ้มันช่างรุนแรงยิ่งนักฉันต้องฝึกให้มากขึ้นกว่านี้ ไม่ยุ่งด้วยแล้วโอ้ยเจอโปเกมอนอีกแล้วไปต่อครับไปต่อ โอ้ยโปเกมอนเยอะมากเราก็หนีอย่างเดียวไม่อยากสู้ครับ ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องสู้เหมือนเคยใช่ไหม ไปจะสู้ก็สู้ครับไม่มีทางเลือกฮะแล้วเจอโปเกมอนอีกแล้วครับผม <laughs> แล้วเขาก็เพิ่งมาท้าสู้กับเรานะฮะหลังที่เราเนี่ยเพิ่งเจอโปเกมอนนะฮะ โอ้มีแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอวะฉันมองการกระทำทุกๆครั้งชีวิตเนี่ยหมายถึงการใช้เวลาสำรวจและเรียนรู้เกี่ยวกับโลกใบนี้ที่พวกเราอาศัยอยู่ฉันอยู่ที่นี่กับโปเกมอนของฉัน เพื่อศึกษาว่าพวกเรากำลังทำอะไร โหหน้าตามันก็ไม่น่าเหมือนคนที่มาสำรวจโลกเลยนะฮะ อุ้ยเฮ้ยอีวุยร่างไฟนี่ว่ะอีวุยร่างไฟว่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะมีอีวุยร่างไฟด้วยนะฮะเอ้าแล้วผมใช้ท่าลาวาปั๊มโจมตีมันทำไมเนี่ยตกใจฮะตกใจไม่เคยเจอร่างไฟครับ เรียบร้อยโจมตีไม่เข้าครับ ก็ต้องใช้ท่ากายภาพนะเราก็ใช้ท่าสวิปโจมตีนะฮะใช้ท่ากายภาพนะฮะ เพราะไฟกับไฟโจมตีนี่รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยเข้านะครับผมโปเกมอนตัวนี้นะครับก็เป็นร่าง2ของอีวุยนะครับแต่ใช้ หินไฟนะฮะไฟสโตนในการพัฒนาร่างนะครับ ก็จะเหมือนของเจ็คนะฮะซึ่งเจ็คเนี่ยมันก็จะเป็นร่างน้ำนะฮะ ร่างชาวเวอร์แต่ร่างไฟนี่ผมจำชื่อไม่ได้ครับผมก็ขอโทษแล้วกันตัวที่2ก็เป็นชาวเวอร์ว่ะตัวนี้ครับมันเป็นโปเกมอนร่าง2ฮะธาตุน้ำครับผม ก็เหมือนตัวเมื่อกี้ครับตัวไฟฮะแต่ตัวนี้น่าจะใช้ Water Stone นะครับในการพัฒนาร่างนะฮะซึ่งผมก็แพ้ทางมันฮะก็ใช้ท่า sweep โจมตีเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าด้วยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียวอีกสักทีจะเป็นไรไปตายไปครับผมอ่ะดูตัวที่3เขาเลยดีกว่าเฮ้ยโอ้โหมันมีอีวีหลายร่างมากชื่อว่าอะไรเนี่ยกาซิออนเหรอ ร่างนี้นี่เป็นร่างที่น่ารักมากฮะซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไอตัวร่างนี้สักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มละเดี๋ยวผมว่าผมจะทำคลิปสอนพัฒนาร่างอีวีให้ครบทุกร่างเลยดีกว่า ตายไปครับผมเรามาดูกันต่อดีกว่าเฮ้ยตัวที่4ครับเป็น ร่างไฟฟ้าฮะไอตัวนี้เป็นไฟฟ้าครับผมอีวุยร่างไฟฟ้า ต้องใช้หิน Thunderstone ในการพัฒนาร่างนะฮะก็ขอใช้ท่า Flamethrower โจมตีเลยแล้วกัน ผมว่ามันน่าจะตายนะ บึ้มบึ้มบึ้มโจมตีไปแล้วฮะนี่ไง ตายเลยครับผม Flamethrower นี่ก็ยังรุนแรงฮะถือว่าใช้ได้ครับท่านี้ประสบการณ์ของฉันมันยังน้อยไปที่จะหยุดคุณ ฉันต้องไปหาประสบการณ์เพิ่มอีกซะแล้วล่ะก็ชนะได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับแต่ผมก็ตกใจกับโปเกมอนของเขานะโปเกมอนของเขานี่เป็นโปเกมอนที่หายากฮะแล้วตรงนี้มีป้ายอะไรเนี่ยคุยได้ไหมไม่ได้ มันเป็นโปเกมอนที่แบบพัฒนาร่างอะอยู่ที่เราจะพัฒนาร่างไหนก็ได้ฮะอีวีนี่มันเป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากนะเพราะมันมีหลากหลายร่างมากเลย สำหรับคนที่อยากได้อีวีครับก็ทำคลิปสอนไปเรียบร้อยแล้วฮะโอ้ยเจอโปเกมอนอีกแล้วแต่ทนไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยแม่งเจอบ่อยมาก ทำไมผมยังไม่ใส่ Repel ฮะจริงๆผมก็อยากเจอกิโยรัสนะแต่มัน เดินไปเดินมาไม่เจอสักทีเดินไปเดินมาก็ยังไม่เจอกิโยรัสสักทีรู้สึกว่าจะเริ่มปงแล้วฮะแล้วก็เจอโปเกมอนบ่อยมากไปกันต่อเลยครับตรงนี้ก็ รู้สึกว่าจะมีบันไดว่ะ ปีนขึ้นไปฮะโอ้โหมันจะสูงไปไหนเนี่ย ท้องฟ้าข้างบนก็มืดมิดมากครับผม มีรางรถไฟด้วยฮะเราจะไปทางไหนดีซ้ายหรือขวาครับซ้ายก็เหมือนจะไปได้นะครับขวาก็เหมือนจะไปได้คราวที่แล้วเราไปทางซ้ายก่อนใช่ปะรอบนี้เราจะไปทางขวาก่อนแล้วกัน ไม่ไหวแล้วจริงๆเหลืออดแล้วครับ เหลือชิ้นสุดท้ายนะฮะ Max Repel ครับใช้ฮะจะทำให้เราไม่เจอโปเกมอนครับ259ครับต้องเดินอย่างระมัดระวังฮะวิ่งเลยครับ รอบนี้เรามาทางขวานะฮะเฮ้ยมีหลุมด้วยว่ะ โดดได้ไหมเนี่ยโอ้ยโดดไม่ได้ โดดไปนี่ก็น่าจะไม่รอดนะฮะอ๋อตรงนี้มีไอเทมด้วยสีเหลือง คืออะไรวะ TM 69อยู่ในกระเป๋า TM 69นะครับก็ชื่อท่าว่า Rock Polish นะฮะความสามารถของมันก็คือเพิ่มพลังความสามารถ speed ของผู้ใช้อย่างรวดเร็วนะฮะเพิ่ม speed เป็นอย่างมากนะครับผม ก็ตรงนี้น่าจะมีแค่ไอเทมมั้งคงไม่มีอะไรแล้วฮะเพราะว่ามันเป็นทางตันนี้ผมก็ขอเดินกลับไปละกันครับ ขวาร้ายซ้ายดีนี่ผมเลือกทางถูกไปแค่ครั้งเดียวเอง ตรงนี้ครับตรงนี้รู้สึกว่าจะไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มีปุ่มให้กดคานะอู้แล้วข้างหน้าก็เจอเทรนเนอร์อีกแล้ว ต้องไปสู่แสงสว่างอะต้องไปสู่แสงสว่างแต่ก็ไปไม่ได้เพราะว่ามีคนมาขัดฉันมาที่นี่เพื่อหาเรื่องราวที่แท้จริงฉันเรียนรู้สิ่งที่ดึงดูดเกี่ยวกับโปเกมอนที่อาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้และฉันคิดว่าการต่อสู้กับโปเกมอนที่นี่จะช่วยให้ฉันเรียนรู้ได้มากขึ้น ต่อสู้อีกแล้ว ต่อสู้อีกแล้วครับผม ต่อสู้ก็ต่อสู้ฮะแล้วเขาก็มีอีวาร์กนะครับซึ่งอีวาร์กก็เลเวล34นะฮะแล้วก็ใช้ท่า Flamethrower โจมตีไปฮะ น่าจะตายนะครับ มาดูกันว่าตายไหมตายฮะอุ้ยไม่ตายว่ะ ไม่ตายครับไม่ตาย เลือดเหลืออยู่จิดนึงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเหลือไว้ทำไมงั้นเราก็ใช้ท่า Swift นะฮะเป็นการปิดฉากของอีวาร์กนะฮะ และตัวที่3ครับเป็นจิโอดุยครับเหมือนเดิมเลยฮะเจอบ่อยมากตัวนี้และตอนนี้โปเกมอนผมก็ใกล้ตายแล้ว แล้วรู้สึกว่ายาฟื้นฟูนี่ไม่มีด้วย โคตรซวยเลยฮะมีทางเดียวครับคือต้องเปลี่ยนโปเกมอนมั้ง เอาโปเกมอน ธาตุน้ำนะฮะธาตุน้ำนี่ก็รู้สึกว่าจะชนะโปเกมอนธาตุหินนะถ้าจำไม่ผิด ออกมาเลยเราจะให้ไอ้นินจานะครับใช้ท่าฟองสบู่ฮะ Bubble ฟองสบู่ทีเดียวตายว่ะ ติด super effect ด้วยเนี่ยฮะถ้าเกิดมันแพ้ทางกันนะครับต่อให้เลเวลน้อยแต่ว่า skill เนี่ยที่ชนะทางนี่ก็จะโจมตีแบบแรงมากฮะเพราะว่าติด super effect ตัวสุดท้ายฮะเป็นตัวตุ่นนะครับ ใช้ท่านี่เลยฮะ Water ฮะ Water Pure เหมือนเดิมครับผม ตายไหมนั่นแหละติด super effect ถ้าเกิดรู้ว่ามันโจมตีแรงขนาดนี้ผมหยิบมาใช้ตัวแรกนะเนี่ยฉันขอจดการต่อสู้ของเราลงบนโน้ตหน่อยนะ เป็นการต่อสู้ที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็ยังมี Repel อยู่นะครับแล้วก็ ทำไมมันมีทางแยกอีก2ทางวะเนี่ย ข้างหน้าก็อยากจะออกไปสู่แสงสว่าง มันก็ยังมีทางมาแบบ ยั่วเราอะเรียกว่ายั่วดีกว่าให้เราอยากไปรู้ว่ามันมีอะไรไปต่อไหม โห ผมกลัวว่าผลของ Repel มันจะหมดจังเลยเนี่ย มีอะไรไหมเนี่ยอ้าวตรงนี้ทางตันครับ ตรงนี้ไปต่อได้ฮะ เอ้าทางตันครับเหมือนเคยฮะทางตัน แล้วก็ Repel ก็หมดลงไปแล้วนะฮะ อย่างเงี้ยผมก็ต้องเจอโปเกมอนรัวๆดิ อันสุดท้ายแล้วด้วยเนี่ยไม่อยากเจอแล้วไม่อยากเจอแล้ว พูดไม่ทันขาดคำก็เจอเลย วิ่งไปทางนี้มั่งครับผมข้างหน้าฮะ มันจะมีอะไรไหมฮะตรงทางซ้ายไม่มีครับและทางขวาครับ อย่าบอกนะทางขวาก็ไม่มีอะไรอ๋อมี item ครับ เนี่ยฮะสำรวจถ้ำให้ทั่วถึงนะครับ ได้ Big Nugget นะฮะเราก็มาดูดีกว่าว่า Big Nugget ที่เราเก็บได้เมื่อกี้มันเอาไว้ทำอะไรนะครับเขาบอกว่าไอ้ Big Nugget เนี่ย มันสามารถขายได้ราคาที่สูงมากในร้านค้านะครับรู้สึกว่าจะเป็น item สำหรับค้าขายอย่างเดียวนะฮะ คนที่จนๆเนี่ยก็เอา item นี้ไปขายนะครับเพื่อหาเงินนะฮะถ้ามีหลายอันเนี่ยรับรองครับรวยเละฮะรวยเละจะได้แบบว่ามีเงินไปซื้อยาซื้ออะไรแบบผมนะซึ่งผมก็จนมากครับซื้อแต่พวก Monster Ball ครับเอาไปจับโปเกมอน ทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยมีตังค์ครับเอาละฮะก็จะถึงทางออกแล้วในที่สุดเราก็หนีไอ้พวกโปเกมอนธาตุหินได้สักที ในที่สุดก็ออกถ้ำแล้วฮะคาโกนอสเพสยอดเขาคาโกนอส ไหนดูสิอย่าบอกนะว่าเราถึงยอดเขาแล้วเฮ้ยยอดเขาจริงๆว่ะมีเรือด้วยเฮ้ยยอดเขาทำไมมีเรือวะ เดี๋ยวอย่าบอกนะครับว่ามันเป็นเรือเหาะโอ้สุดยอดเรือเหาะจริงๆด้วย เรือเหาะที่คล้ายๆบอลลูนฮะ และข้างหน้านั่นใช่เจ๊กหรือเปล่า น่าจะเป็นเจ๊กฮะ โอเคไปกันเถอะ งั้นเราก็ไปหาเพื่อนกันเลย ในที่สุดแบ็คแคทก็พิชิตยอดเขาคาโกนอสและกำลังมุ่งหน้าไปสู่เมืองแอนเทียนซิตี้จะเกิดอะไรขึ้น โปรดติดตามตอนต่อไป